ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aom Natcha นะคะ คลิปนี้ก็อยากจะมาแนะนำแอป Goodnotes ที่มีการอัปเดตใหม่นะคะ ว่ามีอะไรที่น่าใช้น่าสนใจบ้างนะคะ จากที่ได้ใช้งาน Goodnotes มาเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ 7 ปี ก็จะเห็นการอัปเดต Goodnotes มาเรื่อยๆนะคะ แต่ละเวอร์ชันก็รู้สึกว่าเวอร์ชันที่อัปเดตล่าสุดเนี่ยก็จะมีตัวช่วยในการทำงานเอกสารได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็มี AI ด้วย ทีนี้คลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้ดูนะคะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเปิดเอกสารก่อนเลย ในนั้นจะมีให้เลือกปกเพิ่มจากเดิมหลายแบบ แล้วก็เลือกหน้ากระดาษเอกสารกัน มีทั้งแบบพื้นฐานกระดาษรายงาน planner สมุดบันทึก To do list planner รายเดือนนะคะ พอเลือกเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา จะเห็นว่าปกติแล้วแถบเครื่องมือเนี่ยจะอยู่ด้านบน เราสามารถดึงตัวแถบ toolbar เนี่ยมาไว้ขวาแล้วก็ไว้ซ้ายได้ตามความถนัดของเราได้เลย อันนี้ก็คืออย่างแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็คือตัว toolbar เนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆอยากปรับแต่งตัว toolbar นะคะ ให้มาที่จุด 3 จุดเนี่ยขวามือด้านบนแล้วก็เข้าไปที่แก้ไขเอกสารแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ จะมีแถบที่เขียนว่าการปรับแต่งเครื่องมืออยู่ ซึ่งถ้าเรากดเข้าไปนะคะ เราจะพบว่าเราสามารถปรับแต่งแถบเครื่องมือได้นะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราใช้บ่อยอะไรคือสิ่งที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็สามารถกดเพิ่มหรือว่ากดลบออกได้ ต่อไปจะเป็นตัว Smart Text Box นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถพิมพ์ข้อความ พอพิมพ์ข้อความแล้วนะคะ ก็จะมีตัวแถบเครื่องมือที่จะอยู่ใกล้กับข้อความที่เราพิมพ์เลย ซึ่งสะดวกกว่าเวอร์ชันก่อนมากๆเลยนะคะ เราสามารถปรับแต่งตัวอักษรจากเครื่องมือนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องขยับขึ้นไปด้านบน หรือถ้าเราจะคัดลอกข้อความนะคะ ก็จะสามารถทำได้ง่ายมากขึ้น ต่อมาแบบที่ 3 นะคะ แบบที่ 3 ก็คือเป็นตัวกระดานไวท์บอร์ด ซึ่งตัวกระดานไวท์บอร์ดเนี่ยเขาก็จะให้เป็นตัว template มา ซึ่งมีทั้ง brainstorming นะคะ มี idea poster spider map เรียกได้ว่าเหมาะมากสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่นะคะ เป็นการจดสรุปข้อความต่างๆนะคะ ซึ่งให้มาหลายอย่างเลย มีไดอะแกรม แล้วก็เป็นเหมือนเป็นการทำงานนะคะ หลายๆ อย่างเป็นหลาย ๆ ช่อง Project Planning นะคะ เรียกได้ว่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ คลิปนี้จะลองเลือกเป็นตัว Spider Map นะคะ ซึ่งตัว Spider Map เนี่ยพอเราเลือกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาคล้ายๆกับตัว Mind Mapping ที่เราเรียกกันบ่อยๆนะคะ ลองสังเกตดูว่าทางด้านซ้ายมือด้านล่างเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเราสามารถเลื่อนดูได้นะคะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอยู่ส่วนไหนของกระดาษ เพราะว่าตัว กระดานไวท์บอร์ดเนี่ย สามารถ จดได้อย่างไม่จำกัดเลยนะคะ ดังนั้นซึ่งบางทีเนี่ยข้อความอาจจะดูแบบอยู่ห่างไกลกันนะคะ ดังนั้นเราก็สามารถใช้ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเพื่อที่จะดูนะคะว่าข้อความที่เราเขียนไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็เลื่อนไปหาได้ มาถึงแบบที่ 4 กันแล้วนะคะ ซึ่งแบบที่ 4 เนี่ยจะเน้นไปที่ตัวลูกศรที่อยู่ใน mapping นะคะ ซึ่งตัวลูกศรเนี่ยเราสามารถขยับปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเราชี้ไปที่ตัว รูปร่างในตัว mapping นะคะ แล้วพอเราชี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแบบแม่เหล็กดูดติดกันนะคะ พอเวลาเรา อยากที่จะขยับตัวรูปร่างหรือว่าตัวลูกศรนะคะ ให้เราไปกดตัวเส้นปะด้านบนนะคะ ทีนี้เวลาเราขยับเนี่ย ตัวเส้นปะกับรูปร่างเนี่ย มันก็จะขยับไปตามกัน เราสามารถมาปิดตรงนี้ได้นะคะ ว่าเราจะเลือกขยับแค่ตัวรูปร่าง หรือเราจะขยับแค่ตัวลูกศรก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้ จะเห็นว่าพอเวลาเราขยับตัวรูปร่างเนี่ยลูกศรก็จะขยับดึงยืดตามไปด้วย ตรงนี้เราสามารถปิดได้นะคะ ว่าจะขยับแค่ตัวลูกศรอย่างเดียว หรือว่าจะขยับแค่ตัวรูปร่างอย่างเดียวก็ได้ ทีนี้มาลองปิดทั้งตัวลูกศรแล้วก็ตัวรูปร่างนะคะ มาดูว่าจะขยับไหมปรากฏว่าพอขยับตัวบ่วงนะคะ เป็นเส้นปะเนี่ย ก็จะไม่ขยับทั้งตัวลูกศรแล้วก็ตัวรูปร่างเลยค่ะ ต่อไปมาลองเพิ่มรูปร่างกันบ้างนะคะ ในคลิปนี้เราเพิ่มเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพิ่มเข้ามา ซึ่ง ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้นะคะ ที่ใกล้ๆกับรูปเลย ก็คือแถบเครื่องมือมาใช้เนี่ยง่ายมาก สามารถปรับความเข้มของตัวสีที่อยู่ข้างในรูปสี่เหลี่ยมได้นะคะ สามารถไล่สีเข้มอ่อนได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ว่าจะใช้สีไหนนะคะ แล้วก็ขอบของเส้นเนี่ยเราสามารถปรับ ความหนาความบางของเส้นได้ แล้วก็สามารถลากตัวลูกศรเนี่ยมาได้เลยนะคะ แล้วก็พอลากแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตัวเส้นปะที่เรียกว่าภาษาไทยก็คือตัวบ่วงเนี่ยขยับปรับได้นะคะ ตัวลูกศรกับตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะขยับไปตามกันได้นะคะ ขึ้นอยู่กับที่เราเลือกได้เลย หรือเราอาจจะเพิ่มเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ แล้วก็ลากลูกศรมาตัวลูกศรเนี่ยก็จะพุ่งออกมานะคะ เป็นเหมือนแม่เหล็กติดหนึบที่ตัวสามเหลี่ยมเลย แล้วเราก็สามารถขยับตัวสามเหลี่ยมกับลูกศรเนี่ยติดไปพร้อมกันได้นะคะ ตรงนี้เนี่ย เหมือนเดิมนะคะว่าเราสามารถ ปิดได้นะคะ ว่าเราจะขยับแค่ตัวลูกศรหรือว่าขยับแค่ตัวรูปร่างก็ได้ ต่อไปก็จะเป็นการ ถอดเสียงจากสิ่งที่เราบันทึกไว้นะคะ ซึ่งตรงมุมบนด้านขวามือเนี่ย พอเวลาเรากดที่จะถอดเสียงบันทึกเสียงนะคะ ก็จะมีเป็นตัวระยะเวลาเนี่ยขึ้นมา ถ้ากด หยุดก็คือข้อความเนี่ยทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการประมวลผลแล้วก็เด้งขึ้นมา โดยส่วนตัวเนี่ยลองภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเด้งขึ้นมาทางด้านซ้ายมือเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว AI นะคะ ซึ่งตัว AI ที่จะอยู่ใน Goodnotes เนี่ย เราสามารถพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการอยากรู้อะไรนะคะ พอพิมพ์ข้อความเข้าไปเนี่ย เขาก็จะเด้งเป็นตัวข้อความขึ้นมานะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็ได้ลองพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ แล้วก็ข้อความที่พิมพ์เนี่ยก็คือ วันฮาโลวีนนะคะ ซึ่งพอเราพิมพ์เข้าไปเนี่ย ระบบก็จะมีการประมวลผลนะคะ พอประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ย ข้อความก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ เราสามารถปรับแต่งแถบเครื่องมือของ AI ได้นะคะ ว่าเราจะไว้ตรงนี้นะคะ หรือว่าเราจะไว้แถบด้านข้างก็ได้นะคะ ซึ่งแถบด้านข้างเนี่ยก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เราก็สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการได้เลย มาถึงอย่างสุดท้ายที่จะแนะนำแล้วนะคะ ก็คือเป็นการสร้างตารางนะคะ ในเอกสารที่ได้ง่ายขึ้น ก็คือพอเวลาเราสร้างตารางเนี่ย แถบเครื่องมือมันก็จะมาอยู่ใกล้ๆกับตัวตารางนะคะ ซึ่งตัวตารางที่เราสร้างเนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถกดความหนา กดความที่เราจะเอาเส้นตารางออกได้ง่ายขึ้น เพราะว่าด้วยความที่แถบเครื่องมือเนี่ยเลื่อนมาใกล้นะคะ เราสามารถเติมสีได้ว่าเราจะเอาสีอะไรได้นะคะ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วกว่าแบบเดิมอีกนะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์ข้อความลงไปนะคะ แล้วก็เราจะทำในลักษณะของ checklist เราก็สามารถทำได้นะคะ พอเราทำในลักษณะของ checklist เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดได้นะคะว่าสิ่งนี้เนี่ยเราได้ทำแล้วนะคะก็คือสามารถกดได้นะคะว่าอันนี้ฉันทำแล้วนะคะ A B C D หรือว่ากดออกก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น มีความสะดวกสบายมากขึ้นกว่าแบบเดิมนะคะ ก็คือเพราะว่าแถบเครื่องมือเนี่ยเขาขยับมาอยู่ใกล้กับข้อความที่เราพิมพ์มากขึ้นนะคะ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งไว้มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เรา อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ดูว่ามีอะไรอัปเดตสำหรับ Goodnotes บ้างนะคะ ก็ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ